สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Mai Hathaipat ลิมนตรีรหัสนิสิต สองแปดสี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายความหมายและการใช้งานฟังก์ชันในภาษา C สำหรับ Arduino ดังต่อไปนี้กันนะคะ ซึ่งชนิดแรกคือฟังก์ชัน pin mode ค่ะ ฟังก์ชัน pin mode เนี่ยสามารถกำหนดได้ทั้งขาดิจิตอลโดยใส่เพียงตัวเลขเข้าไป ตั้งแต่เลข ศูนย์ ถึงเลข สิบสาม ค่ะ และขาอนาล็อกที่ต้องการให้ทำงานในโหมดดิจิตอลจะต้องใส่ A นำหน้าค่ะ ซึ่งเราจะใช้งานแต่ เอ ศูนย์ ถึง เอ ห้า ค่ะ เอ หก กับ เอ เจ็ด เนี่ยจะใช้สำหรับ Arduino ที่เป็นรุ่นมินิและก็นาโนเท่านั้น รูปแบบของฟังก์ชันก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ซึ่ง pin คือหมายเลขขาที่ต้องการเซตโหมด ส่วนโหมดก็คือแสดงว่ามันเป็น Input หรือ Output ตัวอย่างก็เช่น pin mode สิบสาม output ความหมายของมันก็คือกำหนดให้ขา ดี สิบสาม ทำงานเป็น output port ค่ะ ต่อไปชนิดที่ สอง คือฟังก์ชัน Digital Write นะคะ ซึ่งซึ่งมันทำหน้าที่สำหรับกำหนดสถานะ output ให้กับดิจิตอลว่าต้องการให้มีสภาวะเป็น logic high หรือว่าเป็น low ซึ่งขาสัญญาณที่จะสั่งงานเนี่ย ต้องคำสั่งต้องถูกกำหนดคุณสมบัติให้ทำหน้าที่เป็น output เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งรูปแบบฟังก์ชันก็จะเป็นดังนี้นะคะ โดย pin หมายเลขขาที่ต้องการเขียน logic ออกพอร์ต ส่วน value ก็คือกำหนดว่าเป็น high หรือว่าเป็น low ตัวอย่างเช่น Digital Write สิบสาม High หมายความว่ากำหนดให้ส่ง logic หนึ่ง ไปยังขาที่ สิบสาม ค่ะ ฟังก์ชันที่ สาม นะคะ คือฟังก์ชัน Digital Read ซึ่งคำสั่งนี้ใช้ทำหน้าที่สำหรับอ่านค่าสถานะ Logic Input แล้วก็ Digital Input Pin ว่ามีสถานะเป็น High หรือว่าเป็น Low ซึ่งขาสัญญาณที่จะสั่งอ่านค่าคำสั่งนี้ จะต้องถูกกำหนดคุณสมบัติให้ทำหน้าที่เป็น Input เรียบร้อยแล้วค่ะ รูปแบบของมันก็จะเป็นนี้แบบนี้นะคะ โดย pin เนี่ยคือรหัส pin ของขาสัญญาณที่ทำหน้าที่เป็น Digital Input Pin ซึ่งจะมีทั้งหมดจำนวน สิบสี่ pin คือศูนย์ถึงสิบสาม โดยกำหนดรูปแบบของตัวเลขให้เป็นจำนวนเต็ม ตัวอย่างเช่น Digital Read สิบสาม ก็คืออ่านค่าจากขา สิบสาม ไปเก็บในตัวแปร value ซึ่งมีค่า ศูนย์ หรือว่า หนึ่ง เท่านั้น ฟังก์ชันที่ สี่ คือฟังก์ชัน delay นะคะ คือคำสั่งที่หยุดการทำงานใน Arduino ตามเวลาที่กำหนดแต่ยังคงแสดงผลตามคำสั่งก่อนหน้า และสามารถตั้งเวลาได้ละเอียดในระดับ millisecond ค่ะ รูปแบบของมันก็เป็นดังนี้นะคะ โดย ms เนี่ยบ่งบอกเป็นว่าเป็นตัวเลขที่หยุดค้างของเวลาในหน่วยมิลลิวินาทีค่ะ ตัวอย่างก็เช่น delay ห้าร้อย หมายความว่าหยุดค้างไว้เป็นเวลา ห้าร้อย มิลลิวินาทีค่ะ และฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ คือฟังก์ชัน millis คือสำหรับอ่านค่าระยะเวลาการเริ่มทำงานของโปรแกรมตั้งแต่ต้น โดยจะให้ค่าออกมาในหน่วยมิลลิวินาที ซึ่งจะสามารถนับระยะเวลาการทำงานของโปรแกรมได้นานสูงสุด สี่สิบเก้า วัน เก้า ชั่วโมงเลย หลังจากนั้นค่าการนำเวลาจะวนกลับไปเป็นเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่อีกครั้งค่ะ โดยรูปแบบการฟังก์ชันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไอวอนี่คือตัวแปรแบบ assign long สำหรับเก็บค่าเวลาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาอธิบายความหมายของการต่อความต้านทานแบบ pull up และก็ pull down pull up เนี่ยคือตัวคือการที่เรานำตัวต้านทานเนี่ยต่อเข้ากับขา V C C เพื่อให้แรงดันนั้นคงที่ จะทำให้เกิดสถานะ high เสมอ และทันทีที่เรากดปุ่มสวิตช์ close ปุ๊บ แรงดันไหลลง ground เกิดสถานะ active low คือหรือว่าเกิดขึ้นเป็นสถานะ low นั่นเอง การทำงานลักษณะนี้จะเรียกว่า active low ค่ะ ต่อไปเป็น pull down คือทำนำตัวต้านทานจาก input ของ microcontroller ต่อเข้ากับ ground เพื่อให้แรงดันมันคงที่ จะทำให้เกิดสถานะ low เสมอ และทันทีที่เรากดปุ่มสวิตช์ close แรงดันจะไหลลงมาค่ะ input ทันทีก็จะเกิดเป็น high วงจรลักษณะนี้ก็จะเรียกว่า active high ค่ะ เป็นดังรูปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ